ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปชมสวนโกโก้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ เป็นต้นโกโก้ อันนี้ก็จะเป็นผลโกโก้นั่นเองค่ะ สีเขียวแบบนี้ยังไม่สามารถเก็บไปทำโกโก้ได้นะคะ ค่ะ วิดีโอคลิปนี้ภาพอาจจะค่อนข้างสั่นนะคะ ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ นี่เป็นผลแก่แต่ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สามารถเก็บไปทำเมล็ดได้ นี่เป็นผลที่สุกแล้ว สุกแล้วก็จะเป็นสีเหลือง แต่หน้าฝนผลก็จะด่างๆดำๆ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้ได้ไหม ก็สามารถใช้ได้อยู่นะคะ ข้างในยังดีอยู่ สามารถแกะออกไปทำเมล็ดโกโก้ได้เหมือนกัน ถึงข้างนอกจะขี้เหร่แต่ว่าข้างในแมลงมันยังเจาะไปไม่ถึงนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าด่างๆดำๆนี้จะใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันใช้ได้นะคะ พอเราเฉาะเราแกะเข้าไปข้างในอะค่ะ เนื้อมันข้างในมันยังดีอยู่ เพราะว่าเปลือกมันค่อนข้างหนามากๆเลยค่ะ
Sorry ass D J.
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
นะคะ ก็จะเป็นลูก ที่สุกแล้ว
นี่ค่ะ พอแกะเปลือกออกมาแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อข้างในจะมีเมล็ดโกโก้อยู่ แล้วเขาก็จะคว้านเอา เนื้อข้างในค่ะ ออกมารวมกันเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะนำไปหมักต่อหนึ่งอาทิตย์ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน